บังคับตัวเองให้เสิร์ฟมุมฉีกนะครับ เก็บไปก่อนครับไทย ยี่สิบห้าสิบแปด ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เซตครับ
มกสี่ครับสี่คะแนนครับเซตแรก
ออกนำไปก่อนหนึ่งศูนย์เลยครับในเซตที่สอง
นุชนี่มารับจังหวะนี้ของทัชอิซาเบล
ครับ ไม่ต้องตีแล้ว
ตามช่วยกันเล่นแล้วครับจังหวะนี้ ช่วยกันเล่นช่วยกันรองครับนี่ ไปเต็มเลยครับเนี่ยครับ งัดขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้โหดี
ต้องหงายหลังก่อนแล้วครับแล้วสุดท้ายครับกลบด้วยสั้นหลังของทัดดาวครับสุดยอดครับจังหวะนี้
หลอกซ้ายหลอกขวาครับแม่วันนี้ ตีด้วยความมั่นใจ
แต่ว่าจังหวะนี้นี่ต้องบอกว่า
ได้อีกแล้วครับโอ้ได้ครับ โอ้โห
แข่งกับ
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ในนัดสุดท้ายนะครับ
ใช่ครับแต่วันนี้เราฉลองกับความสำเร็จตรงนี้ไปก่อนเลยครับผ่านเข้ารอบสองได้อีกครั้งนึงครับสำหรับทีมสาวไทยครับในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครับ
นะครับสู้กันเต็มที่ครับวันนี้
นี่ครับได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวได้ครับ โอ้โห ได้อีกแล้วครับโอ้
แต่ว่าจังหวะนี้นี่ต้องบอกว่า
ตีด้วยความมั่นใจ
ช่วยกันเล่นแล้วครับจังหวะนี้ ช่วยกันเล่นช่วยกันรองครับ
ไม่ต้องตีแล้วครับ
อิซาเบลฮาร์นี้ของ
นี่ครับได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัว
ไทโรนำ
ออกนำไปก่อนหนึ่ง
มกสี่ครับสี่คะแนนครับเซตแรก
บังคับตัวเองให้เสิร์ฟมุมฉีกนะครับ เก็บไปก่อนครับไทย
นี่ ไปเต็มเลยครับเนี่ยครับ งัดขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้โหดี
ต้องหงายหลังก่อนแล้วครับแล้วสุดท้ายครับกลบด้วยสั้นหลังของทัดดาวครับ สุดยอดครับจังหวะนี้แข่งกับ
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ในนัดสุดท้ายนะครับ
ใช่ครับแต่วันนี้เราฉลองกับความสำเร็จตรงนี้ไปก่อนเลยครับผ่านเข้ารอบสองได้อีกครั้งนึงครับสำหรับทีมสาวไทยครับในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครับ
นะครับสู้กันเต็มที่ครับวันนี้
นะคะ มาคอยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะ พวกเราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าพวกเราก็มีเป้าหมายที่ที่จะต้องไปกันต่อค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ สุดยอดจริงๆ ออมสินวันของหนูลูกขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะ อ่ะเดี๋ยวต่อกันเลยค่ะ เพราะว่า Queen
ศูนย์ครับ ไทโรนำ
มีสวัสดีค่ะ โอ้โห Queen is always a queen วันนี้คือยอดเยี่ยมทุกคนทุกทีม แต่วันนี้ ยี่สิบ กว่าแต้มค่ะโอ้เป็นยังไงบ้างคะ
So วันนี้เออหนูคิดว่าหนูทำยังไงก็ได้ให้ช่วยทีมได้มากที่สุดแล้ววันนี้หนูมีแบบ energy เยอะมากที่จะมาเล่นกับสวีเดนเพราะว่าเมื่อวานเราพักไปใช่ไหมแล้วก็ฝึกซ้อมวันนี้คือแบบว่าใส่อย่างเดียวค่ะไม่มีไม่มีเบา
จริงๆไวกว่าที่เอ่อนัดที่ผ่านมาค่ะ ก็รวมๆถือว่าดีค่ะแต่ก็นะคะ มาคอยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะ พวกเราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าพวกเราก็มีเป้าหมายที่ที่จะต้องไปกันต่อค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ สุดยอดจริงๆ ออมสินวันของหนูลูกขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะ อ่ะเดี๋ยวต่อ